ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เพื่อติดตามความก้าวหน้า และสร้างขวัญกำลังใจแก่คณะกรรมการ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน บุคลากร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เป็นโรงพยาบาลหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ให้มีสุขภาพดีเสมอหน้ากัน ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีภารกิจที่สำคัญของโรงพยาบาล ได้แก่ การให้บริการด้านการรักษาพยาบาล สร้างเสริมสุขภาพ ควบคุมและป้องกันโรค ฟื้นฟูสุขภาพแก่ประชาชน ตลอดระยะเวลา สี่ ทศวรรษที่ผ่านมา โรงพยาบาลได้พัฒนาก้าวหน้าตามลำดับ ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลขนาด เก้าสิบ เตียง และในทศวรรษที่ ห้า ได้ดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงพยาบาลร่วมกันทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง โดยมีกรอบที่พัฒนาตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีเป้าหมายในการสร้างศักยภาพชุมชน เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
อันนี้เราก็ดูจากสถิติของสาเหตุการตายของคนไทยทั่วประเทศ อันดับหนึ่งเลยก็คือมะเร็ง มะเร็งทั้งในเด็กในผู้ใหญ่ในคนผู้สูงอายุนะครับ ส่วนอันดับสองสามก็เป็นเรื่องของเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองอะไรก็ว่าไปนะ แต่ถ้าเอาสอง สาม สี่ สามอันดับรองเนี่ยมาบวกกันเนี่ยน้อยกว่าอันดับหนึ่งคือมะเร็ง คือมะเร็งนี่พุ่งปรูดจริงๆเลยสูงมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ให้นโยบายมานานแล้วว่า ถ้าโรงพยาบาลทั้งกลางทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ย เรามีบทบาทอะไรบ้างที่ทำให้ ประชาชนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของสารก่อมะเร็งได้มากขึ้น และอันที่สองคือใช้มาตรการต่างๆเพื่อจะลดความเสี่ยงตรงนั้นได้มากขึ้นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะทำนะจะทำอย่างเต็มที่เลย แล้วก็โรงพยาบาลนี้ก็เป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่ได้ทำมานานแล้ว
หลังจากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน ที่ดำเนินการร่วมขับเคลื่อนกับชุมชน ซึ่งอำเภอตะพานหินเป็นเมืองเกษตรกรรม ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว มีการใช้เทคโนโลยีและสารเคมีเป็นส่วนหนึ่งในการเพาะปลูก ส่งผลให้มีผลเสียต่อสุขภาพของชาวนาในระยะยาว ทำให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงต่อการป่วย และเสียชีวิตจากมะเร็งเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลจึงได้จุดประกายแนวคิด นำเกษตรอินทรีย์สู่ชุมชนเข้มแข็ง ร่วมส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวปลอดสารเคมีอย่างจริงจัง เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้เกิดการร่วมกลุ่มกันของชาวนาตะพานหิน จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตและขยายพันธุ์ข้าวตำบลงิ้วรายขึ้น และขยายการจัดการเป็นการผลิตข้าวอินทรีย์แบบครบวงจร และขยายไปยังกลุ่มอื่นๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินยังได้มีการสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจรับซื้อผลผลิตข้าวอินทรีย์จากกลุ่มชาวนาเพื่อนำมาประกอบอาหารและเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลนับเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรและสอดคล้องตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาความก้าวหน้าด้านการดูแลรักษาสุขภาพประชาชนและยังขยายผลร่วมดูแลคนนอกรั้วโรงพยาบาลอีกด้วย